รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีสองพิธีกรของเราเลยถือโอกาสพาคุณผู้ชม ลงใต้เที่ยวจังหวัดภูเก็ต อีกหนึ่งจังหวัดที่เราคนไทยทุกคนควรหาเวลาไปเที่ยวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับเราสองคนจะพาท่านผู้ชมเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกันภูเก็ตนี่เมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยที่สุดดีที่สุดทำรายได้มากที่สุดตอนนี้มีผลกระทบกระเทือนอย่างมากทีเดียวครับ
เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไม่สามารถเดินทางท่องเที่ยวมาในประเทศไทยได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันนี้ก็ควรจะเที่ยวเมืองไทยแล้วจะทำให้คุณรักเมืองไทยมากขึ้นนะครับ
วันนี้ค่ะเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านท่าฉัตรไชย เรียกว่าเป็นประตูเมืองของจังหวัดภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าชุมชนนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
ช่วงแผลงฤทธิ์ สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอลสูตรใหม่ บริษัท KTN Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ สายการบิน แอร์เอเชีย ภูมิภาคภาคใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดีครับ
บ
ะ
ยินดีต้อนรับครับครับผม
ผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่สมพรครับ
ครับผู้ใหญ่สมพรแทนสกุลครับ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่5บ้านท่าฉัตรไชย
ถูกต้องครับแม่น
ทำไมเขาถึงบอกว่าที่นี่เป็นประตูแห่งแรกที่เข้ามาภูเก็ต
เนื่องจากพื้นที่ท่าฉัตรไชยของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ติดชายขอบมีจังหวัดพังงา เป็นจังหวัดที่ข้ามเขต ที่ติดกับเขตของจังหวัดภูเก็ต้
โอ
เราใช้สะพานสารสินเป็นจุดเชื่อมครับ
อ๋อ
ที่มาของชุมชนบ้านท่าฉัตรไชยนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะตรงนี้
ที่นี่ ตั้งแต่บรรพบุรุษที่นี่เขาเรียกว่าบ้านแหลมหลา
ค่ะ
เป็นภาษาชาวบ้านในครั้งสมัยในรัชกาลที่7นะ
โอ
ซึ่งพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านเสด็จมาภูเก็ต
้ ยนานทีเดียว ครับผม ครับ
เป็นครั้งแรกก่อนหน้านั้นไม่มีสะพาน
สะพาน
ครับเราใช้
เรือ
เรือส่วนราชการก็จัดศาลาเขาเรียกว่าฉัตรมีฉัตรอยู่ข้างบนและหลังจากนั้นมาก็เรียกฉัตรชัยฉัตรชัยคือพระมหากษัตริย์ประทับ
อ๋อ ฉัตรชัยเป็นสิริมงคล
ครับผมคือก่อนหน้านั้นเนี่ยทรัพยากรในภูเก็ตนี่อุดมสมบูรณ์จะมีแร่ดีบุกจะมีสวนยางจะมีนาข้าวจะมีพืชผัก
ครับ ครับ
เยอะแยะนะครับอันเป็นอดีตไปแล้วนะครับโอ้
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกือบ 100%
ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว
อืม
นะครับ
ค่ะ
สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือเมืองท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยว
ที่บอกว่าไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองสองวีรสตรีนะส่วนนี้ก็เป็นส่วนแรกของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ครับผม
และจุดเด่นของบ้านท่าฉัตรไชยนี่มีอะไรบ้างคะ
นั่นแหละสิ
มีหลายหลายอย่างที่มันเป็นตัวตนของเราหรืออัตลักษณ์นะครับเรียกว่าพื้นที่ของเรามีคำขวัญของพื้นที่ของเราว่าเมืองหน้าด่านตำนานรักสารสิน
ค่ะ
ถิ่นมอแกนดินแดนวัฒนธรรม
อ่า
ห้ามล้ำป่าชายเลน
อ๋อ
คือจะอยู่ในคอนเซ็ปต์นี้ครบหมดแล้ว
ทุกอย่างครบหมดเลย
ค่ะ
มีฐานการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวสามารถไปเรียนรู้ในบริบทของชุมชนนะครับเรียกว่าพื้นที่ของเรามีชุมชนที่เข้ามาอยู่อาศัยซึ่งมีชาวเขาเรียกว่าชาวมอร์แกนกลุ่มชาติพันธุ์มอร์แกน
ค่ะ
แล้วยังมีอยู่ในพื้นที่นี้ไหม
อ ยู่ประมาณ 29% นะฮะใน 100% นะครับ
อ๋อแล้วก็อาชีพเขาทำอะไร
ค่ะ
ก้าวประมงอยู่ได้ทั้งหมดครับ
ครับเอาละผมอยากดูละผู้ใหญ่จะพาผมไปไหนก่อน
จุดแรกจะพาไปวันนี้น่าจะไปที่ไปชมฟาร์มกุ้งมังกร
โอ
ฮะ
้
กุ้งมังกรนี่มันแพงนะผู้ใหญ่
ใช่ เขาเรียกว่าภูเก็ตล็อบสเตอร์กระบวนการที่เขาเอามาเลี้ยงกว่าจะโตมาอยู่ในจานได้เนี่ยใช้เวลายาวนาน
ไปตามผมใจร้อน
อยากเห็นแล้วค่ะอยากเห็นแล้ว
ครับผม
ใจร้อนครับ
ค่ะไปค่ะ
ใจร้อน
เชิญเลยครับ
ไป
ค่ะ
พาไปลงเรือหางยาว
ครับผมไกลไหมครับ
ค่ะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลจากตรงนี้ไปก็ถือว่าใกล้ๆกัน
เลยครับ
มาเที่ยวชุมชนบ้านท่าฉัตรไชยทั้งที ก็ต้องไปดูการเลี้ยงกุ้งมังกร ซึ่งเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่ไม่ควรพลาดกันค่ะ
ถึ
ถึง
ง
ถึงแล
แล้ว
กระชัง
้ว
อุ้ย
นี่หอยอะไรคะ
หอยหวาน หอยหวาน นู่นงานนั่น
ไฮไลท์นี่อยู่นี่กุ้งมังกรตัวเบ้อเร่อเลยชาวประมงเขาจับกันแถวแถวตรงนี้เหรอคะ
อ๋อไม่ฮะรอบเกาะภูเก็ตนะครับบางทียาวไปถึงพังงาแถวพังงากระบี่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เขาเริ่มขายกันตอนตัวละกิโล
ประมาณสัก5 ขีด
ครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็ขายได้ละ
ครึ่งกิโลครับ ครับครับ
แล้วมันเนื้อมันจะเยอะ
ก็พอสมควรฮะ
อันนี้เป็นปลาอะไรคะเนี่ย เก๋าหงท่านผู้ชมเขาบอกราคาแพงที่สุดเลย ตอนนี้โล 3,000 กว่าบาท
โอ้โห
โอ้ไปทำอะไรกิน
คนจีนก็จะนิยม
อ๋อคนจีน
อ๋อ อาจจะบำรุงกำลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนจีนบำรุงกำลังหายากมาก
เดี๋ยวจะพามา สัมผัสของจริง
โอเค
ในกระชังเลยครับ
พวกนี้เลี้ยงกุ้งมังกรหมดเลยเหรอผู้ใหญ่
มีหลายอย่างครับมีทั้งปลา มีทั้งกุ้งมังกร ปลาหลายชนิดครับ
คนไหนเจ้าของฟาร์ม
นี่คนนี้ครับพี่สมคิดครับพี่
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีพี่
สมคิด
สมคิด
สมคิดเจ้าของ
ครับ
ปล่อยเลย
ฟาร์ม
ครับ
คุณสมคิดคุณให้อะไรเขากิน
มีหอยกระพงแล้วก็เศษปลาครับ
หอยกระพง
ครับใช่ครับ หอยเหมือนหอยแมงภู่สีน้ำตาล
แล้วทุบให้ตาย
แต่เป็นหอยพื้นที่ อ๋อไม่เป็นๆเลยเขาจะแกะเอาเอง
เป็น
อ๋อให้อาหารแค่อาทิตย์ละครั้งเหรอคะ
โอ้ยเหรอ
เฉพาะหอยแทบปลานี่จะทุกวันเศษปลาจะทุกวันอะไรแบบนี้ครับให้เลี้ยง
เฉพาะหอยอาทิตย์ละ เราต้องให้อาหารโอ้ยโก
โอ้ยตัวใหญ่
แล้วเราต้องเลี้ยงอายุเท่าไหร่ถึงจะขาย
ประมาณ 1 ปีเกือบปี6
ได้
เดือน 7 เดือนอยู่ที่
ฮะ เนี่ยเหรอคะ
มันแล้วแต่
การเอาใจใส่ครับ
อ๋อเลี้ยงต้อง 6-7 เดือน
มันแล้วแต่ขนาดที่เอามา
ครับ ส่วนใหญ่จะจับแบบธรรมชาติมาเลี้ยงอ่ะเลี้ยงจะได้แค่โลกว่าครับ
อ๋อไม่งั้นต้นทุนมันจะสูง
ใช่ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราขายโลเท่าไหร่
ตอนนี้2,700
2,700
โอ้โห
วันนี้นะ
อ๋อเฉพาะราคาเป็น
อ่า
ไม่แน่ครับ
วันๆอีก
อ่
ขึ้นลง
มันวิ่งเร็วตัวนี้มัน
า
ครับ
น้อยครับตอนนี้ครับ
แล้วเปอร์เซ็นต์ตายมีไหมเนี่ยทิ้งเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย
มีแต่ว่าไม่เยอะครับ
นอกจากเลี้ยงกุ้ง
กุ้งมังกร
มังกรแล้ว
กุ้งมังกร
อ่า
มีเลี้ยงอะไรอีกลุง
มีปลาครับ มีกุ้งเลนข้างหลังครับ
เรือ
กุ้งเลน
กุ้งเลนคืออะไรเป็นยังไงไหนขอดูซิกุ้งเลน
อ่า
อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งเลนครับ
กุ้งเลน
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นกุ้งเลน
สีคล้ายๆกัน
อ่า
แต่ไอ้ตัวลักษณะลำตัวคล้ายๆกัน
แต่มันจะย่อมกว่า
แต่สีเขาออกจะเป็นใสๆสีไม่เข้ม
อ่า ค่ะ
จะจืดกว่าครับ
สีโคลน
ฮะ
ราคาถูกกว่า
ถูกกว่าใช่ไหมตัวขนาดนี้อายุประมาณ1 ปี
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอแสดงเขาโตไวเนาะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากไฮไลท์การเลี้ยงกุ้งมังกรของที่นี่แล้ว ทางชุมชนยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้ได้ทำอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะพายเรือคายักไปตามสายน้ำที่ใสสะอาด พร้อมเดินชมธรรมชาติของป่ากงกลาง ปิดท้ายด้วยจุดชมวิวสะพานสารสินและประตูเมืองภูเก็ต เรียกว่าภูเก็ตไม่ได้มีดีแค่ทะเลอย่างเดียวนะคะ
จริงๆแล้วนี่คือจุดหนึ่งที่เป็นฐานการท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาถ้านักท่องเที่ยวอยากจะมาชมติดต่อผู้ใหญ่หรือเป็นผู้จัดการประธานของกลุ่มท่องเที่ยวชุมชน
อืม อ่า
เขาก็จะจัดเซตให้ตามความต้องการเช่นจะมาชมกุ้งมังกรก็พามาที่กุ้งมังกร
อ่า
อ้าว
ค่ะ
ก็ประสานมาทางนี้
ดูกุ้งมังกรแล้ว
อ่า
ครับ
ดูอะไรอีกได้อีก
เรามีคายัก
พายเรือคายัก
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 อ่า
หรือจะลงเรือหางยาวลอดใต้สะพานสารสินไปชมประวัติศาสตร์ของพื้นที่
อ๋อ
สองฝั่งก็ได้นะ
ครับ
อ่า
หรือจะไปชมที่ หมู่บ้านมอร์แกนไปดูการสาธิตการทำลอบดักปลาเป็นภูมิปัญญาของเขาอะไรประมาณ
อ่า อ๋อใช
อ๋อได้หลายอย่า
นั้นฮะ
่
ได้หลายอย่าง
งเลย ค่ะเสียค่าใช้จ่ายในการเข้ามาเที่ยวไหมคะ
ครับเสียนะครับเป็นการบริหารจัดการเพื่อให้ชุมชนได้เกิดรายได้คือต้อง
แต่ไม่แพงหรอก
ไม่แพงครับเป็นราคาพื้นบ้านครับ
เป็นค่าใช้จ่ายค่าเรือค่าอะไรเนาะค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเสียอยู่แล้ว
ค่าใช่ใช่ครับครับครับ รวมทั้งอาหารในชุมชนที่เรามีอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วจะติดต่ออะไรยังไงที่ไหนคะ
ติดต่อผู้ใหญ่ยังไงติดต่อกลุ่มยังไง
ก็สามารถ ติดต่อได้ที่ประธานกลุ่มก็คือคุณปวีรัตน์คุณตุ๊กตานะครับหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
0878924252 นะครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับมาเที่ยวภูเก็ตเมื่อไหร่นะครับอย่าลืมแวะมาที่ชุมชนแห่งนี้รับรองว่าสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆและก็มาดูของดีที่ภูเก็ตได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณผู้ใหญ่และ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณคุณ
ขอบคุณพี่
ยินดีครับ
ประวิทย์
สมคิดด้วย
ยินดีครับ
ขอบคุณคนขับเรือ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วง Specialist สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่ บริษัท KTN Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีของคนไทยนะครับที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ตกัน
ใช่ค่ะอย่างวันนี้นะคะเราสองคนค่ะเลือกที่จะมาพักโรงแรมระดับ5ดาวเลยนะคะนั่นก็คือโรงแรมเลอเนซองภูเก็ตรีสอร์ทแอนด์สปาหาดไม้ขาวนั่นเองเพราะอะไรต้องมาถามคุณฮอนนะคะคุณกมลวรรณงามขำซึ่งเป็นเลขา GM ของที่นี่ค่ะ
สวัสดีคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวั
ฮอน
ะ
สดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ทำไมถึงต้องมาที่เรเนซองคะคุณฮอน
เรเนซองเป็นโรงแรมที่แสดงถึงไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเป็นธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติ แล้วก็การให้บริการที่เป็นมิตร
ค่ะเนื้อที่ที่นี่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เนื้อที่ที่นี่ทั้งหมด 24 ไร่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าห้องพักต้องเยอะ
ห้องพักที่นี่มีจำนวน 180 ห้องค่ะ ห้องพักก็จะมี Deluxe Room One Bedroom Suite และ
ค่ะ
Pool Villa ค่ะ การตกแต่งภายในของห้องพักนะคะ ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ สีสันของห้องพักภายในก็จะอ้างอิงถึงปะการังใต้ท้องทะเล คนที่เข้าพักจะได้สัมผัสนอกจากเตียงนุ่มๆแล้ว
ค่ะ
และสิ่งที่แตกต่างของพูลวิลล่าเลย จากห้องพักที่เป็น deluxe หรือ one bedroom suite ก็คือหลังคาของพูลวิลล่าสังเกตได้จากพูลวิลล่าค่ะ จะเป็นหลังคาที่เหมือนกระดองเต่า
ข้างหลังนี้ใช่ไหมคะ เพราะอะไรถึงทำเป็นทรงนี้
เพราะว่าเนื้อที่ของโรงแรมเนี่ยติดกับอุทยานสิรินาถซึ่งเป็นสถานที่ที่เต่ามะเฟืองมาวางไข่ค่ะ
อ๋อเขามีเหตุผ่ลไม่ใช่ทำขึ้นมาลอยๆเพราะใกล้เต่านั่นเอง
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
มาที่เนี่ยค่ะนอกจากห้องพักแล้วมีอะไรอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าบ้างคะ
ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่นะคะ ก็จะมีกิจกรรม สปา ฟิตเนส มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
โอ้ นะกว้างด้วย
อยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเป็นเรือแคนู หรือว่าพาย paddle board ส่วนกิจกรรมด้านนอกก็สามารถยืมจักรยานที่ล็อบบี้ไปปั่นที่พลุหน้าโรงแรมได้
ตอนนี้ขอดูห้องก่อนดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่ดูห้องก่อนท่านผู้ชมจะได้เลือกได้ว่ามาที่เรนีซองนี้จะเลือกพักห้องแบบไหน
ได้ค่ะ
โอ้นี่เราก็มาดูห้องพูลวิลล่าอันนี้เป็นส่วนตัวเลยเนาะมีรั้วรอบขอบชิด
นี่ไงก็กระโดดลงพูลของตัวเองได้เลย
ใช่ค่ะเปิดออกมาก็ลงพูได้เลยค่ะ
นะคะ
โอ้ยห้องกว้างใหญ่ไพศาล
โอ้โห กว้างมากเลยอ่ะเตียงนอนก็หันไปมองเห็นทะเลด้านหน้าเลยแอบเข้ามาเดินดูสำรวจอุ้ยข้างหลังนี้ก็ดีนะจ๊ะทำเป็นโต๊ะทำงานอย่างข้างบนก็อย่างที่บอกว่าเป็น
มีโต๊ะทำงาน
หลังคาเต่า
หลังคาเตา อ่างจากุซี่ไว้นอนแช่น้ำสบายๆห้องน้ำเขากว้างนะเนี่ย
คุณออน
ขา
ห้องนี้เท่าไหร่
ห้องนี้ราคาประมาณ 5,000
ส่วนตัวส่วนตัว โอเคครับ โซนนี้เรียกว่าโซนอะไรฮะ
ห้องดีลักซ์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ เชิญค่ะ
ค่ะ อุ้ยห้องดีลักซ์ก็ใหญ่ใหญ่อะทุกห้องก็จะเป็นจากุซี่กลางห้องแบบนี้นะคะ
การ
ใช่ค่ะทุกห้องเลย
เราชอบตรงห้องน้ำใหญ่นั่นแหละกว้างขวางดี
ห้องน้ำใหญ่มาก
สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องก็เหมือนห้องทั่วไปมีโซฟามีตู้เย็นมีทีวีอะไรพร้อมนะคะ
ใช่มีครบครัน
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาณตอนนี้โปรโมชั่น
ค่ะ
Escape to Nature นะคะ 3,199 บาทค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้อยู่ที่ราคา
อืม
1,919 บาทเท่านั้นค่ะ
นี่ไงต้องมาเลยค่ะหรือถ้าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นี้กดเว็บหรือว่ากดทาง
อืม
Website นี้โทรมาจองที่โรงแรม3วันล่วงหน้า
ถึงจะเข้าพักได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชมห้องกันแล้วพี่เลือกเลยพี่อยากอยู่พูลวิลล่า
โอเคงั้นเราต้องคนละห้องกันนะขอไปอยู่ห้องข้างบนดีกว่าดูแบบว่ากว้างขวางมี2ห้องติดกัน
อ่า
นะคะ
<laughs>
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วเนนต้องถามนิดนึงว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่นี่มีมาตรการอะไรป้องกันกับแขกที่เข้ามาพักบ้างคะ
ทางโรงแรมของเรานะคะมีมาตรการตาม มาตรฐานของชา SHA ค่ะแล้วก็ Marriott ของเราเองก็มีมาตรฐานในการป้องกันโควิด -19 ที่ชื่อว่า Commitment to Clean เพื่อที่จะได้ยกระดับการบริการและความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่มาเข้าพักของเราอย่างดีที่สุดค่ะ
แสดงว่าเริ่มคลี่คลายและเริ่มมีนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติที่อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็คนไทยมาพักมากขึ้นเพราะว่าภูเก็ตไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดนะคะ
และคน ใช่
ใช่
คนก็เริ่มเข้ามาเที่ยวมากขึ้น
ใช่ยิ่งเข้าโครงการด้วยยิ่งโอ้ยใช้จ่ายเงินกันสบายเลยราคาก็ถูก
ใช่ อืม ใช่เลย
แล้วก็มีช่วงโปรโมชั่นเยอะแยะเลยไม่ใช่เหรอที่นี่จะมีโปรโมชั่นด้านไหนบ้าง
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะชื่อ Escape to Nature ค่ะราคาสุทธิอยู่ที่ 3,199 บาทท่านใดสนใจนะคะสามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันอยู่ที่ราคา
อืม
1,919 บาทเท่านั้น
นั่นน่ะสิเป็น
โอ
ค่ะ
ไปได้ยัง้ไงห้องโรงแรม5
ย
ดาวราคาพันกว่าๆนี้ไม่น่าเชื่อเนาะ
จริงค่ะแต่วันนี้ไม่ต้องมีโปรโมชั่นนะคะคุณผู้ชมก็สามารถมาพักที่โรงแรมนี้ได้
จริงเหรอ
จริงค่ะ
นี
<laughs>
่
เรามี voucher ให้5 voucher ค่ะสำหรับ
ครับผม
ท่านผู้ชมรายการ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
voucher ของโรงแรมเรเนซองส์นะครับหลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้ก็แล้วกัน
ค่ะแต่วันนี้ไม่ไปไหนค่ะอยู่ยาวเดี๋ยวจะไปชิมอาหารที่ห้องอาหารตะเกียงค่ะ
ครับ
ช่วงสุดฤทธิ์สุดเดช สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่ สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย เฮลซ์บลูบอย หวานชื่น รื่นรม
ตอนนี้เราสองคนก็มาเยี่ยมที่ห้องอาหารตะเกียงเรียบร้อยแล้วตามคำล่ำลือว่าอาหารที่นี่เป็นอาหารไทยที่อร่อยก็เลยต้องมาชิมกัน
ค่ะอยู่กับคุณเพื่อนนะคะหรือคุณธมนวันพันน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เพื่อน
ะ ห้องอาหารตะเกียงเนี่ยชื่อก็ไทยไทยอาหารก็ต้องมีแต่อาหารไทยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นไทยที่ยังมีความเป็นดั้งเดิมที่มีรสจัดจ้านของมันเองอยู่
รสชาติอาหารของภูเก็ตแท้ๆเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงคะ
รสชาติจะออกแนวแค่
รุนแรงไหมไม่รุนแรงเท่าไหร่
ไม่รุนแรงมากจะอยู่แนวกลางๆ เป็นไทย taste เลย
โอเคเอาแนะนำมาเลยคุณเพื่อน
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ขอเป็นตัวแรกด้านนี้เลยนะคะ
คือ
ตัวนี้จะเป็นผัดผักลิ้นห่านค่ะ เป็นผักพื้นเมืองหรือพื้นบ้านของภูเก็ต ตอนนี้จะหายากแล้ว อันนี้จะเป็นลักษณะใบของลิ้นห่านนะคะ
โอ
จะเป็นใบเล็กๆเรียวๆใช่
้ ย ใบเล็กๆเรียวๆเหมือนผักชีฝรั่ง
คล้ายๆ ใช่ค่ะ
คล้ายๆผักชีฝรั่งขออนุญาต
กินได้เปล่าๆเลยเหรอ
สามารถกินกับน้ำพริกได้จะออกแนวแบบกรอบๆใช่
มันเปรี้ยวๆกินแหนมก็ได้กับอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ ถ้าผัดขึ้นหม้อออกมาตอนแรกๆที่ผัดออกมาก็คืออร่อยเลย
แปลก
อันนี้เมนูชื่อ
ผัดผักลิ้นห่าน
ผัดผักลิ้นห่าน
ใส่อะไรบ้างคะเนี่ยกระเทียมพริก
อันนี้ใช่ค่ะ ผัดเต้าเจี้ยวน้ำมันหอย
ได้ความมัน
ยังมีความกรอบอยู่ไหมคะ
กรอบด้วยแต่ด้วยผักเองอะค่ะมันจะมีรสชาติความมันความหนึบของมันยิ่งพอแบบไปผัดผักใส่แบบใส่ซอสใส่น้ำมันหอยอะไรรสชาติมันจะซึมเข้าไปในตัวผักได้ดี
ใช่ น้ำมันหอยเต้าเจี้ยวใช่ค่ะ
เพิ่งได้รับประทาน ผักลิ้นห่านนี่แหละครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เป็น rare item ค่ะ
โอเค
<laughs> มานี่ต้องโดน
ต่อไป
อ่ะ
<laughs> โอเค
นี่คือ
อันนี้เมนูถัดไปนะคะ
อะไรฮะเนี่ย
เป็นเมนูจักจั่นทะเลทอด เป็นปูชนิดหนึ่งค่ะที่มีลักษณะคล้ายจักจั่นใช่แล้วค่ะ
อ้าวเป็นปูเหรอปู ชื่อปูจักจั่น
ใช่ค่ะ เป็นปูชนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วปูจักจั่นนะคะ จะ popular มากเลยในช่วง area ของหาดไม้ขาว
กรอบเชียว เอาไปชุบแป้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ ชุบแป้งที่ผสมเครื่องแกงหน่อยๆ ก็จะได้กลิ่นไอของความเป็นรสชาตินิดนึง
มันจะมีรสชาติ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็นชูชีเป็ดกรอบค่ะ
เป็ดกรอบ
ใช่ค่ะ
ใช้ส่วนไหนของเป็ดคะ
ส่วนเนื้อหน้าอกของเป็ดค่ะ ลองสังเกตดีๆนะคะ ในน้ำชูชีจะมีลิ้นจี่ด้วย ซึ่งเราอยากจะให้กลิ่นอายความเป็นหวานๆมันๆ แล้วก็มีกลิ่นของใบมะกรูดเพื่อชูโรงของรสชาติอาหารใช่ค่ะ
ไม่กลิ่น
เป็ดที่นี่เขาก็กรอบ อืม
จะมีความหวานหวานมันๆเนอะ
กรอบๆมันๆหวาน
ชูชีเขาก็รสไม่รุนแรงเท่าไหร่
ๆฝรั่งทานได้
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้
ตัวนี้จะเป็นหมูฮ้องค่ะ
หมูอะไรนะฮะ
หมูฮ้อง
หมูฮ้องค่ะก็มีอิทธิพลมาจากจีนอพยพ overseas เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ภูเก็ต
อื
ก็คือหมูฮ้องเป็นหมูที่ผัดเหมือนกับหมักซีอิ๊วแล้วก็เอาไปสตูคล้ายๆพะโล้อะค่ะ
ม แต่เขาไม่ใส่เครื่องเทศมากเท่าไหร่
และส่วนใหญ่ ใช่ค่ะใช่
นะถ้าเป็นพะโล้แล้วมันจะกลิ่นแรงขึ้นมาทันที
ใช่ครับ
ก็เมนูทานง่ายๆอร่อย
อืม
ใช่ค่ะ
ดี สุดท้ายนั่นอะไรคะ
สุดท้ายจะเป็นปลากระพงผัดเมี่ยงคำค่ะปลากระพงเมี่ยงคำซึ่งเวลาเราทานเมี่ยงคำจะเป็นทานเป็นแบบคำๆทานเล่นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้เราเอาฟิวชั่นมาใส่ปลาเป็นตัวให้ได้อรรถรสของการกินเป็นมื้อหลักก็คือสามารถใช้ใบชะพูแล้วก็ทำเป็นเมี่ยงคำทานเองโดยใช้มือได้เลย
อืม อืม ที่นี่เขาชอบให้คนทานมีส่วนร่วมนะใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องค่ะ
แปลกดี
เนาะ
ตอนนี้จะมีเครื่องครบ
อืม
มันไม่เหมือนผัดเปรี้ยวหวาน
เลยค่ะ
อืม
หรือว่าราดพริกมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะสรุปว่าอาหารที่นี่แบบอร่อย
ใช่ใช่ เชื่อเชื่อเชื่อละเชื่อละอย่างที่คำล่ำลือ
เนาะทุกเมนูเลย อืม
มาแล้วก็อยากทานขนมหวานที่นี่แล้วว่ามีอะไรทาน
อืม
ได้เลยค่ะเรามีขนมหวานพื้นเมืองของคนภูเก็ตเช่นเดียวกันค่ะ
บ้าง โอเค
มาเลย
โอเค
นั่นคือ
นี่คือโอเอ๋วพื้นเมืองของคนภูเก็ตขอบคุณมากค่ะ
อะไรนะ
โอ้เอ๋วเป็นไงครับ
โอเอ๋วค่ะ ชื่อแปลกๆทั้งนั้น
โอ้เอชื่อ
โอ
เลย
แปลกหมดเลยอุ้ยมีกล้วย
เอ๋วใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีวุ้นที่เห็นนะลูกเดือย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถั่วแดง
แล้วก็จะมีกล้วยนิดนึง
แล้วก็กล้วยแล้วก็
อันนี้คืออะไรนะ
ตัวโอเอ๋วเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายมะเดื่อค่ะเราจะผ่ากลางแล้วเอาซีดข้างในมันที่มีลักษณะคล้ายๆแมงลักอะค่ะไปตากแดดแล้วนำมาแช่น้ำเราจะได้เมือกของมันเราตักเมือกแยกออกมาไปผสมกับเมือกของกล้วยน้ำว้าแล้วตั้งทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวมันจะเกาะกันเป็นคล้ายๆเจลาตินคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่วุ้นหรอ อืม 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 อืม
จะได้ความหวานของตัวกล้วยนิดๆแล้วก็ความหอมของธรรมชาติของเม็ดซีดของโอเอ๋วและอร่อยมาก
เออมันอร่อยนะคือมันไม่ได้เหมือนวุ้นซะทีเดียวมันมีกลิ่นที่บอกว่ามีกลิ่นหอมของกล้วยและที่สำคัญเอ๊ะทำไมมันมี
ใช่ค่ะ
กลิ่นเฮลซ์บลูบอยเนี่ย
ถูกต้องค่ะเรา
เออ
on top ด้วยเฮลซ์บลูบอยเพื่อความสดชื่นเพราะว่าสรรพคุณของโอเอ๋วอะค่ะแก้กระหายน้ำแก้ร้อน
อืม ความหอม
อ่าอ๋อ
ใน เพิ่มความสดชื่นของเฮลซ์บลูบอยเข้าไปลงตัวค่ะ
นี่ไงกินแล้วสดชื่นจริงๆด้วยชื่นใจขึ้น
<laughs>
อืม
มาเลยเนี่ย แล้วก็ดูบรรยากาศเนี่ย มีหลายโซนให้ลูกค้านั่งด้วยใช่ไหมคะมีเป็นโซนยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ของเราแบ่งออกเป็น2โซนนะคะเป็นแบบไทยคลาสสิกสไตล์ก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งคลาสสิกฝั่งเก่า
อืม
อืม
ซึ่งฝั่งนู้นเราจะเรียกเป็นฝั่งไทย modern style แต่ว่าดินเนอร์เราจะแนะนำให้แขกนั่งข้างบนเพื่อดื่มด่ำบรรยากาศ
อืม
แล้วก็ข้างในเขาก็ตกแต่งด้วยตะเกียงเต็มไปหมดเลยห้องอาหารนี้เปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมง
พูลด้วย ใช่ค่ะ เราเปิดให้บริการ6โมงเย็น last order 3ทุ่มครึ่งปิดที่4ทุ่มค่ะ
โดยมากแล้วลูกค้าที่ไม่ได้พักที่โรงแรมเนี่ยมาทานได้ไหม
มีค่ะ area ต่างๆก็คือเข้ามาทานสามารถโทรมาจองได้ค่ะ
ครับผมติดต่อได้ยังไง
ติดต่อเบอร์โทรนะคะ 076-363-999 ค่ะ
อืม
แล้วก็ Website ของโรงแรมเราจะมีเป็น renaissancephuketresort.com ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมชมเราก็ต้องอยากมาทานที่นี่แต่บางคนก็เอ๊ะจะกลัวในเรื่องของความ ปลอดภัย
ค่ะ
ความสะอาดในช่วงท่องเที่ยวช่วงนี้ค่ะทางโรงแรมหรือว่าทางห้องอาหารตะเกียงนี่มีมาตรการในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
พนักงานทุกคนจะปิดแมสทุกคน
พนักงานจะปิด ใช้แมสหมด
มาถึงห้องอาหารปุ๊บเราจะมีการวัดอุณหภูมิปกติค่ะแล้วก็การคลีนของโต๊ะก็คือทุกๆครั้งที่แขกลิฟต์จากโต๊ะไปเราจะมีการคลีนด้วยน้ำยาที่ เป็นตัวฆ่าเชื้อของโควิดโดยตรง
อื
จากบริษัทใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ม รับรองปลอดภัยแน่นอน ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเพื่อนมากๆเลยนะคะที่พาเรามาทานอาหารอร่อยๆนะคะรวมถึงคุณฮอนที่พาเราไปชมโรงแรมสวยๆที่เรเนซองภูเก็ตนะคะขอบพระคุณค่
ขอบคุณคร
ยินดี
ะ
ั
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ
และทางรายการนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ Hale's Blue Boy ดื่มมาตั้งแต่เด็กมอบให้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วล่ะครับ
เสาร์หน้านะคะต้องมาติดตามค่ะว่าเราสองคนจะพาไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดภูเก็ตกันต่อบ้างค่ะ
รับรองว่าที่ภูเก็ตนี้ยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะทีเดียวครับวันนี้ลาก่อนครับพบกันใหม่เสาร์หน้า 8:30 น.ทาง GMM25 นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ